ครับนี่ครับ รถแมคโครเขียวกำลังมาแล้วมาช่วยแล้วครับ นี่เรากำลังทำงานกันอยู่ตรงนี้นะปึ๊บโอ้โห นี่ นี่บรรทุกใหญ่กำลังตักดินครับผมไปถมมันเลยปึ๊บ โอ้ยกำลังขุดเลยนะครับอืม อ่านี่ คันใหญ่มาอีกคันนึงครับปึ๊บ แมคโครลงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่าแมคโครลงแล้วขึ้นขึ้น อ่าคันเขียวมาช่วยงานอีกคันนึงครับอืม อืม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  ตอนนี้รถเกตกำลังอ่ารถตักกำลังตักอยู่ข้างในในบ่อเลยครับอืม อืม นี่ตักอยู่ในบ่อเลยครับเอ้ โอ้ อันนี้มันคือช่องรถตักดีครับมันก็เลย ง่ายครับอืม อืม อืมอืมอืม อืม ตักอย่างเดียวเลยครับอืมโอ้ขึ้นแล้ว อ๋อ นี่ก็รถ รถมันถมนี่ครับโอ้ โอ้ดู โอ้ต้องทุกหนักครับ ข้ามรูได้ไหมครับอ๋อ ข้ามไม่ได้ครับ อ่าแมคโครเขียวทำงานครับไอ โอ้โหลงพอดีร่องแมคโครครับ นี่ครับ ขุดต่อครับ อือ อ่าแมคโครเขียวขุดต่อครับอ๋อ แมคโครเหลืองมาครับแมคโครเหลืองมาขุดตรงนี้ต่อบ๊อบออนบ๊อบออน บ๊อบออนบ๊อบออนขุดกันนะครับ เออปึ๊บ อ่า เดี๋ยวลองดูคันนี้จะถอยลงไม่ได้ไหมครับโอ้ ถอยลงไม่ได้เอาปัง นี่ เราถอยแล้วโอ้ไม่ติดครับโอ้ อ่า นี่ดูครับปึ๊บวิ่งได้ด้วยครับโอ้ โอ้ เราวิ่งไม่ติดเลยนะครับอืม นี่โอ้โหลุยลุยอย่างตะลุยอย่างเดียวครับตะลุยอย่างเดียวเลย อ่าทำงานครับทำงาน อืม รถเกตก็เกตไปให้นะครับรถอ๋อ อืมโอ้โห แว่น แมคโครมาครับ อ่าโอ้เป็นทางครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปขุดตรงไหนกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับปุ๊บเป้ง